ปานาติปาตาเวรมณี อทินนาทานาเวรมณี กาเมมุสาสุราเม ศีลคือข้อห้ามธรรมคือข้อให้ พุทธองค์ตรัสไว้ ชี้ทางใจให้ภาคเพียร เบญจศีลเบญจธรรม ท่องจำสมัยเราเป็นนักเรียนธรรมะไม่เคยแปลเปลี่ยน แต่เรายังจำได้ไหม มาทวงคำมั่นหมู่บ้านศีลห้า ถือเป็นพันธะ ชาวพุทธทุกคนทั่วไทย สำนักพุทธขับเคลื่อนธรรม จุดเทียนสว่างที่กลางหัวใจ สังคมจะร่มเย็นได้ ศีลธรรมในใจต้องมี เบญจศีลว่ายังไงไหนลองท่องมา
ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ ข้อสองห้ามลักทรัพย์ ข้อสามห้ามประพฤติผิดในกาม ข้อสี่ห้ามพูดเท็จ ข้อห้าห้ามดื่มสุรา
แล้วเบญจธรรมทั้งห้าว่าอย่างไร ไหนบอกชัดๆอีกที
ข้อหนึ่งเมตตากรุณา ข้อสองสัมมาอาชีพ ข้อสามกามสังวร ข้อสี่ต้องมีสัจจะ ข้อห้าสติสัมปชัญญะ
ศีลห้าข้อธรรมห้าข้อ ทำใจ ทำได้สักข้อหรือยัง มีศีลสุขล้ำมีธรรมสุขใจ วอนพี่น้องไทยช่วยกันใส่ใจจริงจัง
คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ประจำหนตะวันออก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและตรวจติดตามการดำเนินงาน โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ประจำหนตะวันออก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเสาร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา ณ วัดแจ้งสว่างนอก บ้านแสนสุข หมู่ที่ ห้า ตำบลโนนสะอาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ประจำหนตะวันออก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและตรวจติดตามการดำเนินงานโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ประจำหนตะวันออก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วย พระราชพัฒนวัชรบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดท่าพระอารามหลวง รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระครูโสพลกิติสาร เจ้าอาวาสวัดป่าศรีบุรี เจ้าคณะอำเภอชุมแพธรรมยุทธ พระอุดมปัญญาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดอัมพวัน รองเจ้าคณะจังหวัดยโสธร พระภาวนาวัชรมุนี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโพชัย พระอารามหลวง เจ้าคณะอำเภอเมืองหนองคาย พระศรียานวงศ์ เจ้าอาวาสวัดศรีชมพูองค์ตื้อ รองเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย คณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมในการนี้ พระมหาจริตวชิระเมธี เจ้าอาวาสวัดเขื่อนอุบลรัตน์ รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระครูรังสีธรรมสาร เจ้าอาวาสวัดราศี เจ้าคณะอำเภอชุมแพ พระครูสุตะนันทกวี เจ้าอาวาสวัดแจ้งสว่างนอก เจ้าคณะตำบลโนนสะอาดเขตหนึ่ง พระสังฆาธิการ พระสงฆ์ นายคารมคำพิทูล ปลัดจังหวัดขอนแก่น ประธานฝ่ายฆราวาส นางสาวอ้อยใจคำบุญเรือง นายอำเภอชุมแพหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน ผู้นำชุมชนและประชาชน ร่วมให้การต้อนรับ และให้ข้อมูลแก่คณะกรรมการ
สังคมน่าอยู่ อย่างยืน ปาณาติปาตาเวรมณี อทินนาทานาเวรมณี
ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์พระสักยมุนีผู้มีพระหฤทัยตั้งมั่นทรงบรรลุธรรมในอันสิ้นกิเลสปราศจากราคะเป็นอมตะธรรมประณีตสิ่งใดๆที่เสมอด้วยพระธรรมนั้นไม่มีข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม
ก็คือคณะกรรมการมาประเมิน หมู่บ้านรักษาศีลห้า ซึ่งเป็นหลักคำสอนในทางพุทธศาสนา ที่พวกเราจะได้มาประเมินกัน วัดแจ้งสว่างนอกเป็นตัวแทน ของจังหวัดขอนแก่น ถามว่าวันนี้มาประเมินเรื่องศีลห้า ทำไมจึงให้โยมเนี่ยเอาเครื่องเกษตรที่ทำมาหากินปัจจุบันนี้ เอามา ตั้งบูธโชว์ โยมจักว่าล่ะคือผมบอกเรียนศีลห้าไม่บอก เพราะว่ามันเป็นของคู่กัน ถ้าประชาชนอยู่ดีกินดี บ่มีจะไปขาดดีกันบ่มีจะไปลากัน
การส่งเสริมให้ผู้คนรักษาศีลห้าข้อนอกจากจะเป็นประโยชน์ ต่อการ เสริมสร้างความสมานฉันท์แล้วยังจะช่วยแก้ไขปัญหา ที่สั่งสมมายาวนานที่เกิดจากความ ขัดแย้งของคนภายในหมู่บ้านชุมชนอันเป็นอุปสรรคขัดขวางภายในหมู่บ้าน ให้เจริญก้าวไปข้างหน้าและยังช่วยสร้างความสงบสุข เรียบร้อยเพื่อนำพาหมู่บ้านตลอดถึงประเทศชาติกลับคืนสู่สภาวะปกติสุขอย่างยั่งยืน
อย่างที่ท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะได้นำเสนอในส่วนของ หมู่บ้านนะคะที่งานศพปลอดเหล้าปลอดปลอดการพนันนะคะทางรพสตโนนสะอาดก็จะเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็จะมีในการมาจัดกิจกรรมเชิงรุกในหมู่บ้านนะคะตรวจสารพิษนะคะในเลือดของประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะแล้วก็จะมีส่วนในการขับเคลื่อนนะคะในช่วงนี้ที่ทางพื้นที่อำเภอชุมแพ ให้ความสำคัญนะคะก็คือการตรวจคัดกรองผู้ที่มีส่วนในการใช้สารเสพติดนะคะแล้วก็มีส่วนในการตรวจคัดกรองแล้วก็ในการบำบัดฟื้นฟูสภาพนะคะแล้วก็ติดตามเยี่ยมนะคะเพื่อทำให้ประชาชนในพื้นที่บ้านแสนสุขตำบลโนนสะอาดนะคะมีสุขภาพดีนะคะคืนคนดีสู่สังคมนะคะ
เกี่ยวกับคดี ที่เกิดในเขตของ บ้านแสนสุขนะฮะส่วนมากแล้วนะฮะไม่ค่อยมีนะฮะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องทำร้ายร่างกายหรือ เมาสุราเพื่อตนวุ่นวายนะฮะไม่ไม่ค่อยมีนะครับส่วนมากจะหนักไปที่หมู่บ้านอื่น นะครับ ก่อนที่จะมาเนี่ยก็ ทางเลขาท่านเลขาก็ได้ไปประสานกับผมนะฮะก็ได้ว่าให้ตรวจสอบสถิติข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับข้อมูลคดีที่เกิดขึ้น ก็ปรากฏว่าไม่มีนะครับเกี่ยวกับหมู่บ้านนี้ก็ปลอดจริงๆนะครับ
ในวัดเศรษฐกิจพอเพียงนั้นก็จะมีเรื่องของการสร้างอาชีพนะครับด้วยการทำสัมมาชีพนะครับโดยการนำผลผลิตจากผลไม้พืชผักเนื้อสัตว์นะครับมาแปรรูปพอแปรรูปเสร็จนะครับเราก็ทำแพคเกจจิ้งนะครับเพื่อที่จะออกมาเป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์นะครับเรามีการนำสินค้าเหล่านั้นไปจดทะเบียนโอท็อปด้วยนะครับเพื่อที่จะไปเพิ่มมูลค่าของสินค้านั้นนะครับโดยการบูรณาการร่วมกับชุมชนหมู่บ้านนะครับ
จะเห็นเป็นรูปธรรมนะครับโดยเฉพาะบ้านหมู่ที่ห้า นะครับก็จะมีการประชุมส่วนมากก็จะมีการประชุมชาวบ้านแล้วก็จัดกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อความรักความสามัคคี และมีการ ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับโดยการประสานงานของงบประมาณจากทางท้องถิ่นนะครับทั้งสองแห่งนะครับทั้งโนนสะอาดและก็โนนหัง นะครับโดย จะมีหน่วยงานราชการนะครับทางอำเภอ เป็นผู้เข้ามากำกับดูแลช่วยเหลือ
ตามที่ได้ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับในส่วนของการปฏิบัติธรรมนั้น นอกจากที่จะอบรมนักเรียน เป็นรายโรงเรียนแล้วก็จะมีการสวดมนต์วันอาทิตย์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสวดมนต์ทุกวันอาทิตย์นั้นก็จะเป็นทั้งสวดอยู่ที่วัดและระบบออนไลน์ด้วยนะครับ ออนไลน์เนี่ย จะเริ่มตีห้าทุกวันนะครับก็จะมีประชาชนร่วมสวดประมาณสักสามสี่ร้อยคนต่อวันในช่วงออนไลน์ นะครับแล้วก็ญาติก็จะมีญาติโยมมาปฏิบัติธรรมทุกวัน
บ้านแสนสุขเนี่ยจะมี สวดมนต์ทุกวันพระ นะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องนะซึ่งก็เป็นที่ประจักษ์วันนี้มีแม่ออกมาเยอะเลยนะคะด้านที่สองเนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของการอบรมคุณธรรมและจริยธรรม ทั้งในพี่น้องประชาชนทั่วไปแล้วก็ เด็กลูกหลานเยาวชนเรียกว่ามี ธรรมะวันอาทิตย์อย่างเงี้ยทุกวันอาทิตย์อย่างที่ เจ้าคณะได้นำเรียนแล้วก็ด้านที่สามเนี่ยบอกว่าเขาเข้มแข็งในเรื่องของเป็นชุมชนที่ เรียกว่าเป็นชุมชนคุณธรรม นะคะทั้งบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยก็จะทำกิจกรรมด้วยกันอย่างต่อต่อเนื่องก็จะแสดงให้เห็นความรู้รักสามัคคีของของพี่น้องในชุมชน มาวัดนี้ทีไรเนี่ยคนไม่ต่ำกว่าห้าร้อยเป็นชุมชนที่ใหญ่และมีความเข้มแข็งนะทั้งบ้านวัดโรงเรียนก็จะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชัดเลยค่ะก็เรื่องที่สี่เรื่องของการลดอบายมุขนะอย่างที่ท่านรับทราบก็จะมีงานศพ นะปลอดเหล้าปลอด แอลกอฮอล์อันนี้จะเห็นได้ชัดแล้วก็จากการติดตามประเมินผลเนี่ยนะ คดีเอ่ยนู่นนี่นั่นเอ่ยเนี่ยจะไม่มาจากชุมชนบ้านแสนสุขนะตั้งแต่มาอยู่อำเภอชุมแพสองปีเนี่ยไม่ได้รับเรื่องร้องเรียนไม่ได้รับว่ามีคดีมีการก่อเหตุนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคลั่งยาการใช้สารเสพติดหรือในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอประกาศเจตนารมณ์
ขอประกาศเจตนารมณ์
ของจังหวัดขอนแก่นว่า
ของจังหวัดขอนแก่นว่า
จะรักษาและส่งเสริมไว้
จะรักษาและส่งเสริมไว้
ซึ่งสถาบันหลักของชาติ
ซึ่งสถาบันหลักของชาติ
ศาสน์กษัตริย์
ศาสน์กษัตริย์
ไว้ให้เป็นที่เชิดชูยิ่ง
ไว้ให้เป็นที่เชิดชูยิ่ง
พร้อมจะนำหลักคุณธรรม
พร้อมจะนำหลักคุณธรรม
จริยธรรม
จริยธรรม
ไปปฏิบัติ
ไปปฏิบัติ
ตามหลักธรรมอันดีงาม
ตามหลักธรรมอันดีงาม
ให้เจริญมั่นคงถาวร
ให้เจริญมั่นคงถาวร
เพื่อสืบสานเจตนารมณ์
เพื่อสืบสานเจตนารมณ์
และต่อยอดหลักคุณงามความดี
และต่อยอดหลักคุณงามความดี
ในพระศาสนา
ในพระศาสนา
ให้ประชาชนและเยาวชน
ให้ประชาชนและเยาวชน
รวมทั้งลูกหลาน
รวมทั้งลูกหลาน
ได้นำไปปฏิบัติอย่างถูกต้องดีงาม
ได้นำไปปฏิบัติอย่างถูกต้องดีงาม
ในชีวิตประจำวันได้สืบไป
ทีนี้เมื่อกี้เนี่ยอาตมาได้ฟังท่านพระครูสุตตนันทกวีคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ภาคีเครือข่ายได้สรุปให้ฟังคร่าวๆแล้วอาตมาก็เลยอ่านเอกสารชุดนี้เมื่อกี้เนี่ยนะอันนี้สรุปได้ดีมาก ถ้าดูจาก หลายแห่งนะสรุปได้ดีมาก ท่านมีข้อมูลที่น่าสนใจหลายอย่างเลย มีอะไรบ้าง อย่างน้อยมีห้าดี บ้านแสนสุขเนี่ยอย่างน้อยมีห้าดี ห้าดี ห้าดีนี่มีดียังแน่เนี่ยในเอกสารชุดนี้นะ หนึ่ง บริหารจัดการดี เอกสารชุดนี้เพิ่นเขียนไว้ดีดี บริหารจัดการดีนี่ก่อนอันที่สองในอย่างดีอันที่สองเนี่ย เศรษฐกิจพอเพียงยั่งยืนดีเศรษฐกิจพอเพียงดี เศรษฐกิจดีเพราะคนมีศีลเศรษฐกิจดีเพราะวิถีวัฒนธรรมเข้มแข็งเศรษฐกิจดีเพราะคนหักกันสามัคคีกันอันที่สามมันยังดีอ่ะสังคมดี เศรษฐกิจดีแล้วไม่พอ สังคมดี สังคมดีเนี่ยชุมชนบ้านแสนสุขเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็ง แข็งแกร่งเป็นชุมชนแห่งการตื่นรู้เป็นชุมชนที่สะอาดสงบปลอดภัย อันที่สี่เลยนะ นวัตกรรมดี นี่อ่านพออยู่นี่ นวัตกรรมดี นวัตกรรมคือมีผลผลิตมีกระบวนการบริหารจัดการมี product กระบวนการจัดการขยะก็มีเกษตรอินทรีย์ก็มีเพิ่นมีนวัตกรรมอันนี้หาอะไรอ่ะ แหล่งเรียนรู้ดี มีแหล่งเรียนรู้ วิถีวัฒนธรรมชุมชน นี่คือความเข้มแข็งมีแหล่งเรียนรู้ดี อาจจะต้องเพื่อให้เป็นฝากท่านนายอำเภอกับท่านหลวงพ่อเจ้าวาดนะ เพื่อให้เป็นต้นแบบของแหล่งเรียนรู้ อาจจะมีศูนย์เรียนรู้ที่สามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สามารถต่อยอดจากไปให้หมู่บ้านอื่นได้มาเรียนรู้
สำหรับโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโดยบูรณาการให้ทุกภาคส่วน ส่วนราชการ สถานศึกษา หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม องค์กรการกุศล โดยความร่วมมือในการดำเนินงานขับเคลื่อน รณรงค์ประชาสัมพันธ์ ตลอดจนได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ทั้งสองนิกาย หน่วยงานทุกแห่งในการจัดกิจกรรมปลูกฝังการรักษาศีลห้า และมีการขับเคลื่อนกิจกรรมร่วมกันมาอย่างต่อเนื่อง และเป็นรูปธรรม และสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง
ปานาติปาตาเวรมณี
ยั่งยืนตลอดไป
อทินนาทานาเวรมณี กาเมมุสาสุราเม